เริ่มต้นใหม่วันเช้าวันที่ 2 นะครับผม เราก็จะออกเดินทางจากที่พัก
ไปไหน
ไปหา
ไปร้าน
ข้าวกิน ร้าน วันดาข้าวแกง ไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้างวันนี้ เชียร์ครับ
อันนี้เอาไว้ตั้งเวลาค่ะ
โอเคเอาเลย เราก็จะขี่ผ่านวัดภูมินทร์หน่อย ข้างหน้าก็จะเป็นวัดภูมินทร์ เนี่ย
สวย
ข้างหน้าเราก็จะเป็นวัดภูมินทร์นะครับ หลังจากที่ มีข่าวน้ำท่วมเมื่อ 2 อาทิตย์ก่อน ก็ กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสายท่าลี่
ในสุดเราก็มาถึงร้านวันดาข้าวแกง
ข้าวซอยไก่ กินเป็นข้าวกันจิ้นมาเป็นเพื่อน เสียคะแนน
อันนี้ก็คือเมนูข้าวพะแนงเนื้อนะครับ โอ้น่ากินมากๆ เรียกเป็นหน้ากอง <laughs> รวมค่าเสียหายในมื้อนี้นะครับ 245 บาทโห ผมว่าราคาดีมาก ถูกมากเลยครับ ภารกิจต่อไปของเราหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะไปชาร์จรถ ที่บิ๊กซีน่านนะครับ เป็นของ PTT ไปกัน
ไปกัน ไหน
นี่
ชัดเจนขอบเขตการรับผิดชอบ
ตอนนี้เราก็ชาร์จแบตอยู่ Big C น่านนะครับผม อันนี้เราได้ 68% แล้ว อันนี้เป็นการชาร์จที่เสียตังค์นะ
ได้ยินว่าคุณเกิดปี 92 ฉันประหลาดใจมากนะเนี่ย
กิจกรรมยามว่าง เราก็ดู
หน้าคุณแก่นะ
หนังรอ ชาร์จเสร็จแล้วก็ได้ระยะทาง 414 กิโลไปดูกันว่าไปได้ถึงไหน
มีเรื่องอะไรก็พูดมาสิคะ ฉันไม่เขียนจริงๆค่ะ
วันนี้เราจะไปถนน
คุณเคยได้ยินชื่อ
หมายเลขโค้งหมายเลข 3 นะครับ
เดี๋ยว
คนที่มาเที่ยวน่านต้องเข้าใจนะครับ ไฟแดงเมืองน่านจะปล่อย ตรงทั้งสองทาง เราก็ต้องระมัดระวังหน่อย
สมองฉันกำลังทำงานเต็มที่นายมีเหตุผลอะไรถึงทำแบบ
ไฟแดงเมืองน่านจะเป็นแบบนี้เกือบทั้งหมดนะครับ ปล่อยตรงสองทาง
ไปตลอดโดยวิ่งบน
เรามาในช่วงที่มีงานแข่งเรือนะครับ ดูของกิน นี่ไงขนมเบื้องน่ากินมากเลย โอ้ยอยากกิน อุ้ยขนมเบื้อง ร้องเพลงก็ได้
ทำไมอ่ะ เขาปวดหัวอะพี่
กินยาเลย
บอดร้อนเลย
กินยาเลย โอ้ สวยจัง ร่มรื่นมากเลย ขนาดนี้ 29 องศาภายนอก
คุณปู่บอกกับหลานๆไว้ว่า อย่าออกไปข้างนอกกัน จนกว่าฝนจะหยุดตก จากวันแรก
สวยมากๆ โอ้โห
ฉันร่วมวงด้วยไม่ได้หรอกนะคะฉันสนิทกับคุณ พูดแบบนี้ฉันน้อยใจนะกับฉันไม่สนิทเหรอ คือว่ามัน อะไร
สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดน่าน
รอยอมนะ
คุณพ่อคะตอนนี้พูดมาเลยค่ะ
ฉันนะ ได้งานถ่ายโฆษณาแล้วด้วยนะ
บรรยากาศข้างล่างก็จะเป็นสันติสุขนะครับ นี่จุดชมวิวนะครับ I love you สวยงามมากๆ บรรยากาศคือเขียวมากๆเลยครับ โค้งหมายเลข3ครับผม จุดชมวิว บริเวณโค้งหมายเลข3นะครับ
ครับพร้อมผู้โดยสารพร้อมออกได้เลย พร้อมออกได้เลยครับตอนนี้ ว่างครับ
ทำไมไม่มีรูปคู่อ่ะ
รูปมีแล้วรูปคู่เหรอ
ฮะ
รูปคู่ทำไมเราจะไม่มี
ที่ไหน
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไง
คลิปนี้สิ
มอเตอร์ฟัว คนเต็มเลย ร้านก๋วยเตี๋ยว เราก็จะมาถึงจุดชมวิวโค้งพับผ้าแล้ว จุดชมวิวโค้งพระพร่า จุดชมวิวโค้งพับผ้า มาทีไรไม่เคยเจอบรรยากาศดีๆสักที วิวนี่สวยมากเลย โค้งพระผ้านะครับโอ้โห สมกับเป็นโค้งพระผ้าจริงๆ ยิ่งกว่า ภูเก้างอมอีกอะ ภูเก้างอมยังไม่ขนาดนี้เลยเนี่ย ยาวมากโค้งพระผ้า โอเค
พ่อคะกินข้าวค่ะ
ตั้งใจทำงานนะ
รู้แล้วนะนายก็ด้วย
หิวยัง
พ่ออยากจะถามหลายอย่างเลยนะ
อื้อเลย
แต่ไม่ถามดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
ถนนที่สวยงามที่สุด
พอถึงเวลาหนูจะเล่าให้ฟังเลยค่ะ
ถนนลับถนนลับ
ดีจ้ะ
คาเฟ่ญี่ปุ่น บรรยากาศสวยงามมาก เอะกะโอะ สวยมากๆ สวยเกิน มานอนนา สวยมาก
นี่กันสินะ
ไอกาวะ
นั่นสินะครับ ทำไมเป็นงี้นะ ผมเคยเป็นผู้ช่วยครูฝึกกองพล30ฉายาผม
รีบไปละ ขอข้ามเขาอีก ปิดเลย บรรยากาศในบ่อเกลือ
แก้แฮงแล้ว
โอ้โห แล้วคือก็ไม่เอาออกเลยนะ
ข้าตื่นมาแสบท้อง
ไม่มันก็คงทำงานลำบากอะแหละ
พเยจุนได้ให้แม่ขโมยซะยังดีกว่า
กล้องตัวไหนวะ อ๋อ
หลับสบายไหมครับคุณแม่
แหม
อ๋อดีจ้ะ สั่งมากินก็แล้วกัน
อุ้ยสวยอ่ะ สวยไหมวะเจ๊งนิดนึง
อืม
เจ๊งสวยสุดเจ๊งสวยสุดแล้ว นี่โค้งนี้
อ๋อกลับเป็นผู้แทรกทำไมกันคะ สวัสดีค่ะทักทายแล้วนะคะฉันรู้นะว่าการทักทายเป็นพื้นฐานผู้จัดการ
ใช่ใช่ ดีใจสินะที่เฮเยจุ เราดื่มกันเองเถอะ
หูเจ๊งหมอก หมอกแบบเย็นมาก จุดชมวิว1715มองไม่เห็นอะไรเลย
ยิ่งสูงยิ่งหนาว เราขาว
จองกับซาเยจุนเคยคบกันไหม
ก็บอกไปว่าตอนที่ว่าก็มา กำลังดี ของวันก่อนก็เคยเรียกฉันว่าสบาย มันใช่ถูกต้อง คิดดีแล้ว
อย่างที่นายรู้ว่าฉันเปิดร้านแล้ว
คือเราเป็นครอบครัวและอีกอย่างแต่ละคนก็มีความเดือดร้อนกันด้วย โอเคแยกย้ายเถอะอย่าพูดเรื่องไร้สาระเลยนะผมจะใช้หนี้ให้ เอา และสุดท้าย
วันนั้นก็ แกจะปล่อย
ฉันเนี่ย ไว้
กลัวว่าเธอจะไปเป็นทีมแล้วฉันก็หลงรัก เธอบอกว่ารู้จักคุณดีเลยนะ
แล้วมันใช่เวลาคิดเรื่องนั้นหรือไง คุณจัดการเรื่องฮเยจุนไม่ได้หรอกคุณอีมินแจ ยิ่งฮเยจุนดังมากเท่าไหร่ปัญหาก็ใหญ่ตาม ฉะนั้นตอนนี้
เส้นทางสู่สกาด
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา อบต.สกาด 15 กิโล โอ้โห
ขับต่อไปอีก 3 กิโลเมตร
บ้านเกวด 27กิโล
เธอเป็นงี้ฉันไม่ชินเลย
ขับต่อไปอีก 10 กิโลเมตร
ถ้าข่าวออกแล้วก็แม่เธอจะยอมเหรอ
นายยังชอบแฟนฮเยจุนอยู่เหรอ ทั้งนายไง
แต่ฉันไม่นึกว่าเธอคิดว่าตัวเอง ติดค้างฉันอยู่เลย
ถึงที่พักแล้วครับ วันนี้เราพักกันที่ เซียนชมพูโฮมสเตย์บนดอยสกาด ไปดูกันว่า บรรยากาศเป็นยังไง โอ้โห โอ้โห บรรยากาศอะสวย มีห้องนอนห้องนึงข้างใน เนี่ย อ๋อ ห้องน้ำสวยงามมากบรรยากาศ เครื่อง ครบครัน ที่พัก บรรยากาศเซียนชมพู โอ้โห นี่คือวิวนอนเลยครับวิวที่ตื่นจากที่นอน โอ้โห บรรยากาศหมูกระทะวันนี้
เราก็มาสรุปค่าใช้จ่ายภายในวันนี้นะครับ วันนี้เราก็ชาร์จไฟที่บิ๊กซีน่านนะครับ 124 บาทนะครับผม แล้วก็เดินทางมาทางสันติสุขโค้งหมายเลข 3 นะครับ แล้วก็ไปทางบ่อเกลือ ขึ้นดอยภูคา แล้วก็มาปัว แล้วก็ผ่านมาสกาดนะครับ และที่พักวันนี้ของเราคือเซียนชมพูโฮมสเตย์นะครับ หัวละ 850 บาทครับผม 2 ท่าน แล้วก็ค่าหมูกระทะอีก 500 บาทนะครับ และค่าอาหารเช้า 245 บาทครับ ค่าใช้จ่ายภายในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ติดตามกันว่าพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนกันต่อ ทริปหน้าเรายังไม่จบนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ